โอเคครับกลับที่โค้ชผม Feckter คลิปนี้ก็จะมารีวิว Hito Hito no Mi หรือว่าผลผ้าแหละบัตราอันนั้นอ๋อ ไปไหนอะ ใช้บ้างอีกแล้วอ่ะ <laughs> มาวิธี awake ก็มี25 mastery แล้วกด skill V เนาะไอตัว V เนาะอ่ะมันก็จะ awake มาแล้วครับผม แต่ไม่ใช่มันนะต่อย stat ที่อัพก็จะเป็น magic เนาะนี่อัพ magic แล้วก็ durability passive ของ เวลากลายร่างเป็นร่างยักษ์เนี่ยจะ ยังไงมีเลือดเพิ่ม2เท่าเนี่ยตอนนี้ผมมี10,000ใช่ไหม อ่ะผมกดตัว Y ฮะเพื่อแปลง awake เนาะอ่ะก็จะมีเลือด 25,000ขอเดินไปหา monster ก่อนข้อเสียของมันคือเดินช้าเนาะ monster ก็จะตีไม่โดนเห็นไหม เนี่ย โคตรโกงเลย <laughs> เดี๋ยวนะ
พาล้ม
พันล่วง พันล่วง มันกดมา เรามารีวิว skill เลยดีกว่า skill แรกเป็น Impact Wave เนาะก็จะเป็นการเสกพลังแบบก้อนพลังขึ้นมาเนาะ ฮึดชา เอามาอยู่ที่ 4,800 เนาะค่อนข้างแรงพอสมควร ก็กดได้เร็วมากนะสามารถสแปมได้รัวๆเลยต่อไปฮะจะเป็นบัตรดาเชียวเนาะก็จะเป็นการแบบปล่อยคล้ายๆพลังขึ้นเต่าเนาะดูนะ ชาร์จได้นะ พอไปนี่เห็นไหม เส้นตรงๆด้วย ลองดู damage ฮะว่า damage อยู่ที่เท่าไหร่ ตั้งนะ ฮึด ชาเราอยู่ที่ 5,400 เนาะ ต่อไปเป็น skill R อะไรอะ มาเจดิสตรอม
กระทืบ
ก็เป็นการกระทืบพื้นนะ เนี่ยยกเท้าขึ้นมาหนึ่งครั้งแล้วก็โค้ง damage เท่าไหร่อะดูไม่ทันแต่ skill มันก็ไอ้นี่เกินอลังการสุดๆคือถ้าใครที่โดนผลพาเนี่ยจะเห็นบอกเลยว่าโคตรน่ารำคาญ <laughs> skill แสงมันสว่างเยอะมาก damage ที่ 6,300 เนาะมาต่อไปจะเป็น skill Golden God Resident อ่ะ Resident คืออะไรวะ
หิวเลือด
ก็เป็นการ heal เลือด
ตัวซีหิวเลือด
เอ้ยมาตีเนี่ยผมลอง damage มาตีหน่อยมันจะเป็นการ heal เลือดนะเอามานี่ตีกูหน่อย skill ใส่กูหน่อย skill X ของกิมัวเอาโดนเห็นไหมทุกคนเห็นไหมเลือดผมลดมานี้ใช่ไหมผมกด skill C หนึ่งครั้งครับผม โพ่งนี่เต็มหลอด แล้วเวลาเห็นออร่าเมื่อกี้นี่ไหมมันคือเป็นออร่าทำให้ฝ่ายตรงข้ามแบบมองอะไรไม่เห็นอะโคตรโกงบอกเลย โกงสุดๆ
skill เสื้อไอ้ skill C เวลาเลือดเยอะมันจะยิ่งอยู่เยอะเว้ย
ใช่ที่ยิ่งอัพเลือดยิ่งหิวเยอะ โอเค มาถือว่าเป็น skill ที่มีประโยชน์พอๆ skill ที่เรื่องของฟินิกเลยถือว่าใช้นี้ดีกว่าฟินิกก็ได้นะ ต่อไปฮะอาจจะเก็บอารมณ์มาจากไหนวะ <laughs> ไม่ไปทิ้งก่อนเฮ้ยทิ้งไม่ได้ <laughs> ไอ้เหี้ยกูทิ้งไม่ได้เดี๋ยวขอกลับร่างก่อนไปนึง ทิ้งไปโอเค แล้วก็แปลงร่างใหม่ แล้วก็หิวเลือด
ใหญ่
นี่มาฮะทุกคนต่อไปฮะเป็นสิ่งสุดท้ายเป็นบัตรดา blessing การเนี่ยยิงแบบเป็นการปล่อยพลังค้างคือแบบแรงมากๆเว้ยเห็นไหมปะวงมันใหญ่มากเว้ยโคตรโกงผลพระบอกเลยว่าสุดๆที่สุดอุทยาน เอาใหม่ฮะแต่ก็คุณครูดาวนานพอสมควรนะ ขอนี่ก่อน มันสามารถกดนี้ได้ไหม เฮ้ยได้ผลพระกดได้ เฮ้ย โน่น มารอ cooldown สักพักหนึ่งนะ ก็เวลาจะสู้กับใครเนี่ยก็เรื่องฮิวเลือดเนี่ยเอ้ยเรื่องฟาร์มเนี่ยผมแนะนำใช้พาดีกว่านี่ ต่อยโพ่งหายไปเลย <laughs> เพราะ monster มันตีเราไม่โดนไงเราตามจริงเราไม่จำเป็นอัพเลือดก็ได้อัพแต่ damage magic อะไรก็ได้ บอกเลยว่าโกงมากอ่ะผมยืนมานี่แล้วก็กด skill ฮะ นี่พันรัวๆเห็นไหมปะโคตรโกงนี่ ว่าอาจจะหายไปไหนวะ อลังการงานสร้างมองเลย โพ่ง เนี่ยไป คลิปรีวิวผลพระก็คงจะมีเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ใครที่รับชมจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยคลิปนี้ see you again ไปละ